เมื่อผอ.สั่งปิดโรงเรียนเนื่องจากโควิดห้องอื่นปะทะห้องกู ห้องอื่น
อย่าปล่อยให้ใจน้อยคนที่เขานั้นเฝ้าคอยรู้ตัวดีว่าอาจรบกวนเธอมา
ห้องกู
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีรู้เรื่องเลยโคตรดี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 
แต่ทั้งหัวใจสลาย
กองจอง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 กองชึดชึดอะกองจอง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 ชัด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 
ห้องอื่นเวลาว่าง VS ห้องฉัน ห้องอื่น ห้องฉัน
บ่ดื้อจังได้ลูกไผเจ้าว่ามีแต่มวนไปหน้าบ่หัวซาผู้ใด หน้ารถแท้นั่นคือชีวิตจิตใจ ต้องขออภัย ขัดของติ่งไปขอโทษครับ ต้องขออภัย
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่
ขอให้บ้านไฟดับให้ตลับแป้งหายลืมคอนแทคไลน์ของผู้ชายที่คอเมื่อคืน
เวลามองอยากจะจ้องเราได้รักไม่ได้ครองก็ทำได้แค่ชอบใจอยากเอาไปมอบบอกรักเธอไปกี่รอบทำได้แค่คุยแต่ไม่ได้ครอบ
I was a girl in the village doing alright. Then I became a princess overnight. Now I gotta figure out how to do it right. So much to learn and see. Up in the castle with my new family. In a school that's just for royalty. A whole enchantment.